คลิปนี้ก็อยู่กันที่ร้านนิดยำสดนะครับ พิกัดก็ ตลาดนัดเทศบาลบางทราย พิกัดก็อยู่ติดกับเทศบาลเลยครับ ตลาดแห่งนี้จะมีทุกวันพุธนะครับ วันนี้ก็ มาเก็บคลิป ไปฝาก เอฟ ซี กับร้านนิดยำสดของเรา อาทิตย์นี้ก็มาขายได้อาทิตย์ที่สองแล้วครับ ตอนนี้เพิ่มปลาแซลมอนมาแล้ว ดูจากลูกค้าที่รุมเต็มหน้าร้านเลยครับ สุดยอด เขตเทศบาลเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ เพราะว่า
ค่ะของพี่เรียบร้อย
ตัวเลขของคนที่ติดเนี่ย
เรียบร้อยนะคะ
น้อยมากนะครับ ส่วนมากจะเป็นที่เทศบาลตำบลศรีราชากับบางละมุงนะครับ
ของป้าคนนู้นสองชุดนะ
วันนี้ก็จะให้ชมยำกันแบบ
เท่าไหร่นะของป้า ของป้าของป้าสองอย่าง
เต็มตานะครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ย
หนึ่งร้อย
ลูกค้าแน่นเลย
จ้าจ้าแป๊บนึงรอพร้อมกันเลย
ทางร้านก็จะมีคนละครึ่งด้วยนะครับ
ป้าเบี้ยยืนถึงหน่อย
ขายดีขายดีมาก
ขอบคุณค่ะป้าเบี้ยวหนูยืนไม่ถึง รวมสองถุง คุณนัทค่ะ คุณนัทอยู่ไหมคะ ชื่ออะไรคะ นัทใช่ไหมรวมใส่เห็ดไหมลูก กำลังทำลูก ของคุณนัทกำลังทำ
นะครับ
เขียนชื่อเล่นด้วย
ที่ร้านเนี่ยสะอาดสะอ้านแน่นอน
เผื่อบางคนสั่งเหมือนกันค่ะ ลูกค้าเข้าร้านค่ะลูกค้ายืนด้านนี้นะด้านหลังก็มี ที่ให้นั่งนะคะแต่ไม่ค้ายัง
นี่แสดงว่าตั้งแต่ออกร้านมายังไม่ว่างเลยเนาะ
ยังเลยค่ะยังค่ะพี่คุณกิ่งคุณกิ่งยัง
เดี๋ยวขออนุญาต อ่า เป็นเลนมุมกว้างนะครับ เพราะว่า แม่ค้าทำเร็วมาก กล้องจับไม่ทันนะครับ
ป้าเบี้ยวคะ ป้าเบี้ยวขายของ หนูเรียกป้าเขาดังๆหนูป้าเขาไม่ได้ยิน อันนี้เท่าไหร่เนี่ย หนูอ่าน ไข่เยี่ยวม้ายำวุ้นเส้นกุ้งพิเศษเจ็ดสิบไข่เยี่ยวม้าสี่สิบห้าร้อยสิบห้าบาท ห้าบาทสแกนเหรอคะน้องอ้อสแกนร้อยสิบห้าบาท
นี่ก็คนขยันของเรานะครับ
นี่สแกนกับน้องนะจ๊ะ โอ้โห แล้วนึงนะ
ผมก็จะพยายามเว้นระยะห่างนะครับ
เดี๋ยวลูกค้าสแกนเราแป๊บนึงนะ ให้พี่ฝ้ายของพอมีมะนาวชิ้นหมดแล้วลูกครับผมพี่ฝ้าย ลูกค้าเสียบทางนี้นะคะนั้นหน้าร้านของค่ะ
ถ้าไม่ได้เน้นเฉพาะยำก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า
ยังนั่งไม่ได้
ทางร้านทำเร็วมาก
ฝ้ายเบาๆลูกฝ้ายเบาๆ เบาเลย ใจเย็นลูกใจเย็นไม่เป็นไร
ลูกค้าเยอะเลยตื่นเต้น
ครับผม น้ำเส้นใส่ขาไก่ไม่เผ็ดหนึ่งถ้วย ลูกค้ารบกวนรอฝั่งนี้นะจ๊ะพอดีตรงนั้นเป็นหน้าร้านเขาค่ะ
ก็พยายามจะ ไม่ไปยืนบังหน้าร้านกันนะครับ พยายามหามุมที่แอบ
ลูกค้าวางของได้เลยนะคะโต๊ะของแม่ค้าเองเก้าอี้ก็ไว้ให้ลูกค้านั่งแต่ยังไม่ได้เปิดผ้าเฉย
เพราะแดดร้อนมากเลย <laughs>
หนูเตรียมถ้วยให้แม่
นะครับ แถวยาวเกิน แปด เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้
ชื่ออะไรลูกค้ารอนานแจ้งนะคะของเจ๊เหมือนเดิมกำลังไป
ส่วนเรื่องมาตรการความปลอดภัยเนี่ย ทางตลาดมีให้แล้วนะครับ จะสแกนแอปไทยชนะ
เล็ก
แล้วก็ให้ลงชื่อ โดยเฉพาะคนที่ไม่มีแอปเนาะ
อ่าเจ๊สแกนกับลูกชายหนู
แล้วก็ มีจุดบริการ ล้างแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนพวกพลาสติกกั้นเนี่ย ก็จะ ยังไม่ถึงนะครับ เพราะว่าการแพร่ระบาด มันยังไม่ได้มาถึง
ใส่เส้นแก้วเผ็ดกลางคุณกิ่งค่ะคิวต่อไปคุณกิ่งค่ะ
เขตนี้นะครับ ก็จะเป็นไปตามกฎ
ค่ะคุณกิ่ง
ไปตาม
คุณกิ่งห้าสิบบาทค่ะ คนไหนไม่รู้ค่ะ
ของกระทรวงนะครับ
ค่ะค่ะ อ่า ลูกค้าบอกน้องนะคะห้าสิบบาทใครเท่าไหร่บอก อันนี้คุณนัดร้อยยี่สิบจ้ะ
อื้อหือ บอกเลยเลยนะครับว่า แม้สถานการณ์แบบนี้ ร้านนี้ก็ยังขายดิบขายดีแล้วก็ตลาดแห่งนี้เนี่ย คนมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะมาก
ครับผม
แต่ที่นินจาไปขายยังครับ
ไปค่ะพี่ขายตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
อ๋อ
หนูขายนี่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หนูก็เลยต่อนู่น
แล้วสถานการณ์เป็นไง
ก็ คนเงียบอยู่นะคะพี่ มาม่าไม่มะเขือเทศไม่หอมกระเฉด เอา อันนี้ของใครคะลูกค้า คิวยำ ไม่เอากับกระเฉดด้วยใช่ไหมคะโอเคค่ะเอากุ้ง กุ้งหมูสับหมูยอเนาะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแล้วแต่ลูกค้าเลยลูกได้หมด ลูกค้าอยากได้แบบไหนเอาแบบนั้นเลยลูก ไม่หอมไม่มะเขือเทศต้องโง่ได้นะลูกสลับได้ไหมคะ
เอาเป็นว่านะเวลานี้กลัวก็กลัวนะครับแต่คนเราก็ต้องทำมาหากินเนาะ เราก็ป้องกันเท่าที่เราจะป้องกันได้นะครับ ถ้าเราตื่นตระหนกเกินเหตุ มันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ
เช็ดหม้อให้แม่หน่อยไปเออ พี่ไฟ อ๋อหนูส่งให้น้าหน่อยหมดเลยลูก
ดูบินนะครับหนาปึก
พริกสามเม็ด หนูใส่อะไรนะพริกสามเม็ดใส่อะไรนะเนี่ย มาม่าพริกสามเม็ดใส่ผงด้วยโอเค พี่อ้อนพี่อ้อนกินรักเดียวด้วยนะครับผม มันมีน้ำอยู่ สแกนกับน้องเลยค่ะสแกนกับน้องบอกน้องเลยเท่าไหร่ครับผม ปูม้ากุ้งสดกลับบ้าน กุ้งสะดุ้งเหรอลูกโอเคได้ลูก อ่าทั้งหมดร้อยสามสิบลูกแปดสิบปูม้ากุ้งสดแปดสิบกับมาม่าห้าสิบ เท่าไหร่ ร้อยสามสิบ นางกลัวแม่รวยเนาะ ข้าวโพดมะม่วงใส่ไหมลูกปูม้าเนี่ย โอเคค่ะปลาร้าไม่ปลาร้า ชินกับกันยา ทั้งหมดเหรอของเขาสองหกร้อยสาม
ช่วงนี้ถ้าแอดไม่มีคลิปลงก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ตรงไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเนี่ย ผมจะไม่กล้าไปเลยนะครับ เพราะว่าเราต้อง save ตัวเองแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ save ตัวเองแล้วก็ save ส่วนรวมด้วยนะครับ
หมูปูกุ้งลูก ทะเลค่ะคิวต่อไป โอเคค่ะ โอเคค่ะ ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ อันนี้ทะเลค่ะ ก็จะใส่กันเฉพาะทะเลค่ะพี่ค่ะ
เสี่ยอ้นได้เรียนออนไลน์ไหม เรียนใช่ไหม
เรียนค่ะพี่เดี๋ยวถึงเวลาก็ต้องออกตลาด เพราะว่าแม่ขายของ
เขาเรียนแต่ช่วงบ่ายเนาะเหมือนกันไหม
เขาเลิกเรียนปกติเลยพี่ อะไรลูก จ่ายตังค์แล้วลูก เส้นแก้วกำลังทำค่ะ แม่นะจ๊ะโอ้ยไส้กรอบเนาะ ใช่มาแล้ว หนูเอาไปเลยลูก หม้อซ้อนๆเลยลูกแม่หยิบจะได้ไม่นั่น ยำวุ้นเส้นของกรทำหรือยังคะ ของคุณพรยังค่ะคุณพร ดูนะถ้าแดดร่มแล้วก็เคลียร์ของข้างหลังให้ลูกค้านั่งหน่อยนะ
ประกาศ ขอความร่วมมือพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าทุกท่าน กรุณาสวมแมสตลอดเวลาที่อยู่ภายในตลาดนัดด้วยนะครับ และปฏิบัติตามป้ายที่ทางตลาดนัดได้ติดไว้ เข้าออกทางที่ที่เรากำหนดด้วยนะครับ
วุ้นเส้นใส่กุ้งหมึกหมูยอหนึ่งถุงคุณอ้อย
ทางเข้าจะมีสี่ทาง ผู้ที่เข้าทางฝั่งร้านน้ำอ้อย และธนาคารออมสิน ขอให้ท่านใช้ทางออกช่องกลางตลาดนัด ส่วนฝั่งหอนาฬิกาและบ้านลมเข้าและออกได้นะครับ ขอบคุณครับ
นี่นะครับเสียงจากทางตลาดก็จะคอยประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆนะครับ ถึงจุดเข้าจุดออก แล้วก็ จะมีป้าย ให้ปฏิบัติ ตามกฎของตลาด ให้สวมแมสตลอดเวลาให้สวมถุงมือนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้า
ยำรวมเห็ดไม่ใส่ผักเผ็ดปานกลางสามรสน้ำมัน
ประกาศเตือนนะครับ เนื่องด้วยช่วงนี้ได้มีกลุ่มมิจฉาชีพ เดินปะปนตามตลาดนัด เพื่อก่อเหตุกับลูกค้าที่มาจับจ่ายซื้อของ จึงฝากเตือนลูกค้าทุกท่าน
ทะเลด้วยนะคะใครสั่งไว้ไม่ได้เปลี่ยน
ให้ระวังในทรัพย์สินของท่าน และอย่าหลงเชื่อกลุ่มคนแปลกหน้า และขอให้พ่อค้าแม่ค้าทุกท่าน
ห้าสิบบาท
ช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
น้องอ้นห้าสิบบาท ห้าสิบบาท
นี่นะครับ ลูกค้าจากที่ยืนออกกันหน้าร้านเนี่ยทางร้านก็ สามารถเคลียร์ได้ในระยะเวลารวดเร็วครับ เพราะว่าแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนนะครับ
ยำรวมเผ็ดไม่ใส่ผักไม่ใส่ผัก ครับครับลูก จานเผ็ดไม่ผักลูก ของคุณน้ำมนต์ค่ะ ค้าคนเราฝั่งนี้นะจ๊ะคุณค้ากันหน้าร้าน วุ้นเส้นไม่ใส่พริกของแพทค่ะคุณแพทคะอยู่ไหมคะต้องล้างหม้อไหมคะ ติดหม้อได้ใช่ไหมคะคุณแพท
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาลองชิมกันได้ ลองมาโดนดูสักครั้งจะได้รู้นะครับว่า ยำร้านนี้รสชาติเป็นไงลูกค้าถึงได้ติดอกติดใจมารุมกันเต็มหน้าร้านเลยนะครับ ที่โดนใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ยอวุ้นเส้นใส่ชาม น้ำมนต์ค่ะ